เจตนาดีของทุกท่านนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ
วรินทร์ศรีแสงฟางนะครับ ขอขอบคุณ สองท่านนะครับจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทนะครับ
ขออนุโมทนาบุญครับในเจตนาดีของเจเจไก่รั
โอ้ได้มากินแล้วเนาะ
ประกาศปลั๊กไฟ ของผู้ไปใช้นะครับ ไม่ต้องเอามาส่งคืนที่เดิมด้วยนะครับ เอาไปใช้นอกสถานที่ เดี๋ยวเราจะขอดูกล้องวงจร ขอให้เอาไปคืนด่วนนะครับตอนนี้เจ้าของต้องใช้ครับเอาไปครับครับ สนามแห่งนี้นะครับ
สิบสี่บวกสิบสี่ รู้ไหมคะร้องไงไม่รู้เอาม้าร้องยังไงเอาไปไปเอาเลือกเอาเลือกเอา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ่ายตังค์เลยนะ ฮะโยน โยนเสร็จ
บ้านเลขที่หลังที่ว่า
ใช่ล่ะบริหารสเก็ตบกเข้าโอ้ย
ที่ยี่สิบสี่ตอนประมาณ
โอ้ลวดขาดเลยเว้ย
ครับก็ช่วยเลย มันมันจะมาแนวเดียวกันเลย
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ ป่ายางท้ายหมู่บ้าน เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณหมู่บ้าน
แมนบริเวณหมู่บ้านสี่ลูกไอ้นอก บ่ตอนบ่มี
ยังยังไม่อนุญาตครับเพราะแล้วก็จะมีการตั้งชุดชลบคอยตอนนี้ตอนนี้ประกาศจังหวัดได้มีประกาศ ไม่ให้ชาวบ้านกลับเข้าที่ตั้งครับที่เราเจอแล้วไม่ระเบิดเนี่ย สองลูกหนึ่งลูกเนี่ยตกในบ้านความเสียหาย บ้านเรือนเสียหายสองหลังสามหลังนะครับแล้วก็วัว วัวสามตัวแล้วก็คนบาดเจ็บ หนึ่งคนซึ่งได้ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว นะครับ สถานการณ์ปัจจุบัน ไม่มีการยิงกันนะครับณปัจจุบันนะครับ ผู้อพยพทั้งหมด มีอำเภอบ้านกรวดละหานทราย แล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติบางส่วนเนี่ย ประมาณ เจ็ดหมื่น ประมาณ เจ็ดหมื่น คนประมาณ เจ็ดหมื่น คนเนี่ยอยู่นอกจังหวัด สองหมื่น อยู่ในจังหวัด ห้าหมื่น ห้าหมื่น นี้ก็จะอยู่ที่สนามช้างแล้วก็ ศูนย์ต่างๆแล้วก็รวมทั้งบ้านญาติ นะครับณณปัจจุบันเนี่ย จังหวัดได้มีประกาศยังไม่ขอขอให้ขอให้ผู้อพยพยังอยู่ในที่ ศูนย์พักพิงหรือบ้านญาติไปก่อน เพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ย เนื่องจากว่ามีระเบิด ตกในพื้นที่ประมาณสองร้อยสี่สิบลูก แล้วก็เจ้าหน้าที่เราได้พบสองลูกที่ยังไม่ระเบิดได้ทำลายไปแล้วหนึ่งลูกวันนี้ทหารก็จะเข้าไปทำลายหนึ่งลูกแล้วก็ไปสำรวจว่ามีลูกกระสุนตรงไหนที่ยัง ติดค้างอยู่เนี่ยซึ่งจะเป็นอันตรายโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชน ตลาดที่คนสัญจรตามถนนหนทางอะไรเนี่ย ถ้ามีกระสุนที่ไม่ระเบิด และเรายังไม่เคลียร์เนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อ ชาวบ้านครับตอนนี้นะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ขอความร่วมมือคือเนื่องจากว่า มีโดรน บิน ที่อำเภอบ้านกรวดตามชายแดนเนี่ย หลายลำนะครับบ้านกรวดละหานทรายแล้ว เมื่อวานเนี่ยที่ได้รับรายงานมาก็จะมีถึงนางรองเมื่อคืนนี้เห็นบอกนางรองเยอะนะฮะนางรองประโคนชัย แล้วก็คืนโนนสุวรรณ
ค่ะ
นะซึ่งโดรนเนี่ยไม่ทราบเป็นของ ของฝ่ายไหนเข้ามาฮะซึ่งตอนนี้ก็จังหวัดก็ได้ทำประกาศ ให้สอดคล้องกับคณะกรรมการระดับชาติที่ไม่ให้โดรน ขึ้นบินในช่วงเวลานี้ครับแล้วก็เฝ้าระวัง ให้ ชุดชลบ ฝรสกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ประชาชนเฝ้าระวังโดรน เมื่อพบก็จะได้รายงานฝ่ายความมั่นคงครับ
อืมรวมถึงบุคคลแปลกหน้าด้วยใช่ไหมคะในพื้นที่
ใช่ครับ พลแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ครับก็ให้สอดส่องดูแลครับสถานการณ์ก็ยังยัง ยังไม่ถึงกับ ปกติครับ ตอนนี้บางส่วนครับ ก็เริ่มออกจาก สนามช้างและศูนย์อพยพจะไปพักอยู่ตามบ้านญาตินะบ้านญาติครับในพื้นที่ของบ้านกวดหลานทรายเรายังเรายังขอให้ ชะลอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าขอเคลียร์ไอ้ ลูกระเบิดที่กำลังติด ตกค้างแล้วก็ยังไม่ระเบิดอยู่